ถั่งเช่าพี่น้อง ถั่งเช่านี่รับรางวัล Product Premium นะครับพี่น้อง ระดับเอเชีย เจ้าเดียวของประเทศไทยครับ เป็นถั่งเช่าที่มีโรงงานผลิตเองปลูกเองนะพี่น้องนี่ โรงงานมาตรฐาน มาตรฐานอังกฤษ ประเทศอังกฤษให้รางวัลโรงงานมาตรฐาน ไอ เอส โอ ยังจำบ่ได้แต่ว่าลงระดับโลกพี่น้องนี่เพิ่นส่งออกทั่วโลกไปแล้วสี่สิบประเทศ สี่สิบกว่าประเทศพี่น้องนี่รางวัลต่างๆ แล้วก็ส่วนผสมเพิ่นเยอะพี่น้องเห็นบ่เฉพาะถังตัวถั่งเช่าอย่างเดียวก็สี่ร้อยเก้าสิบมิลลิกรัมสี่ร้อยเก้าสิบมิลลิกรัมเฉพาะถั่งเช่าเห็นบ่คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพพี่น้อง ความดันเบาหวาน ไขมันในเส้นเลือด ปรับสมดุลในเบิดพี่น้องนี่ป้องกันมะเร็ง เป็นเจ้าเดียวของโลกเพิ่นใส่ถั่งเช่าสีขาวกับสีทองร่วมกันพี่น้องนี่ product เดียวของโลก Global Plus นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่สั่งซื้อได้เลย ราคาย่อมเยา ราคาหลักร้อยพี่น้อง มีขายแล้วเรียบร้อย ผมขายเองนี่แหละ สั่งซื้อได้เลยครับ โอเคครับ